ด้วยดี ที่ไทย เด็กร้ายเลยร้อนก็ไม่หวั่น สี่ทางแข้งขา
เอ
ที่
๊
เที่จะตาย เป็นเหตุคนที่ทั้ง หลาย บ้านเมืองยังเก่าๆนะจ๊ะ ติดใจ ยิ่งใหญ่ เสียเลือดเสียเลือดจะไม่เบื่อ จึงจืดบ้านมาแล้ว รักษาไทย
ตบมือสิคะผู้ชม เอ้ รางวัลมีรางวัลให้นักร้องไหมคะผู้ชม รางวัลให้นักร้องเลยดีดกีตาร์ไปด้วยร้องเพลงไปด้วยให้รางวัลไปเลย เพลงต่อไปเพลงอะไรคะ เพลงฝรั่งเลยค่ะมีผู้ชมจะขอเพลงฝรั่งนะคะ โอ้